ก็กราบสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านด้วยกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมารีวิววิธีการทำเตียงใช่แล้วครับมันจะเป็นเตียงสไตล์ modern นะครับก็เดี๋ยวมันจะมีวิธีการทำอย่างไรเนี่ยเราไปรับชมไปพร้อมๆกันเลยกันนะครับโอเคไปกันเลย ก็หลังจากที่เราเนี่ยได้ประกอบตัวโครงของเตียงกันเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยดีแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาทำการช่วยเสริมความหล่อให้กับเตียงของเราด้วยการสร้างหัวเตียงขึ้นมาใหม่นะครับตัวโครงหัวเตียงของเราเนี่ยก็จะคือ ใช้เหล็กชนิดเดียวกับตัวของโครงเตียงนะครับเพื่อที่จะให้มัน balance กันนะครับและดูสมดุลกันมากที่สุดนะฮะส่วนเพื่อนๆคนใดนะครับที่อยากจะประกอบเตียงโดยมีหางเตียงด้วยหรือว่าปลายเตียงนะครับก็สามารถทำได้นะครับสำหรับในเตียงชุดนี้นะครับผมสร้างให้อยู่ในมุมเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้สร้างเต็มหัวนะครับก็เพื่อให้ออกมาเป็นดีไซน์ที่เก๋ๆเท่ๆสไตล์ modern นะครับก็จะประมาณนี้เลย สำหรับแนวทางนี้ก็ ฝากไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหานะครับแนวทางที่จะทำเตียงกันนะครับว่า จะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนอย่างไรนะครับก็สามารถทักเข้ามาคุยกันได้ทางใต้คอมเมนต์เลยแล้วกันเนาะโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ถ้าหากว่ามันดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง DIY By ช่างนพด้วยกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้คงจะต้องขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ